สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชาการตัดต่อวิดีโอ โดยใช้แอปพลิเคชัน Capcut บน
RUTS MOOC การเรียนรู้แบบอิสระของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย
โดยมีวัตถุประสงค์รายวิชาดังนี้นะคะ 1. เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้าใจและอธิบายรูปแบบองค์ประกอบของการตัดต่อวิดีโอโดยใช้แอปพลิเคชัน Capcut ได้ 2. เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้วิธีขั้นตอนการตัดต่อวิดีโอโดยใช้แอปพลิเคชัน Capcut และฝึกปฏิบัติได้จริง และ 3. เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม จริยธรรม พรบ.คอมพิวเตอร์
ข้อมูลและลักษณะเกี่ยวกับรายวิชาการตัดต่อวิดีโอโดยใช้แอปพลิเคชัน Capcut คือการทำภาพเสียงโดยใช้เทคนิค การนำเสนอความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ การตัดต่อใส่เอฟเฟกต์ใส่เสียงประกอบ หรือการเพิ่มลูกเล่นต่างๆ เข้ามาช่วยสร้างสรรค์งานสำหรับการเรียนในปัจจุบันทำให้ผู้เรียนจดจำและสนใจมากขึ้น เพราะเพียงแค่สื่อภาพนิ่งต่างๆ อาจจะไม่เพียงพอในการดึงดูด จึงต้องใช้สื่ออื่นๆเข้ามาช่วยทางด้านการศึกษาค่ะ การเรียนตัดต่อวิดีโอนั้น ปัจจุบันมีให้เลือกใช้งานได้หลากหลายโปรแกรม ที่ผู้ใช้สื่อโซเชียลนิยมกันอยู่ตอนนี้ก็คือแอปพลิเคชัน Capcut ค่ะ ใช้ได้ทั้ง Android และ iOS มีการดาวน์โหลดให้ใช้งานถึง 61,000 กว่าคน และติดอันดับ 3 ในอันดับยอดนิยม อีกทั้งมีภาษาให้เลือกถึง 18 ภาษา เป็นแอปตัดต่อวิดีโอบนมือถือ สามารถตัดต่อผลงาน ภาพ และเสียงได้อย่างง่าย สามารถเพิ่มส่วนประกอบต่างๆ ในหลายๆ เลเยอร์ เพื่อนำส่วนที่ดีที่สุดของผลงานออกมาค่ะ
สำหรับเนื้อหาการเรียนรู้จะแบ่งออกเป็น 6 หน่วยเรียนด้วยกันนะคะ หน่วยเรียนที่ 1 องค์ประกอบของการตัดต่อวิดีโอ โดยจะกล่าวถึงเนื้อหาความหมายที่เกี่ยวข้องกับการเลือกใช้วิดีโอ การสร้างวิดีโอ รูปแบบของไฟล์วิดีโอ รูปแบบของไฟล์ภาพ และรูปแบบของไฟล์เสียงค่ะ หน่วยเรียนที่ 2 การแนะนำแอปพลิเคชัน Capcut จะกล่าวถึงเนื้อหาการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Capcut การเริ่มต้นการใช้งาน การอธิบายเมนูต่างๆในแพลตฟอร์ม หน่วยเรียนที่ 3 การ Import Text Image Sound Style ในหน่วยเรียนนี้นะคะ จะกล่าวถึงวิธีการเพิ่มวิดีโอหรือรูปภาพ และการเลือกรูปแบบของข้อความ ตัวอักษร การใส่เสียง หรือการเพิ่มเอฟเฟกต์เสียง หน่วยเรียนที่ 4 เพิ่ม Transition Effect Overlay หน่วยเรียนนี้จะกล่าวถึงวิธีการเลือกเอฟเฟกต์ประกอบวิดีโอ การเพิ่ม Overlay ซ้อนทับวิดีโอเริ่มต้น หน่วยเรียนที่ 4 หน่วยเรียนที่ 5 การ Export การส่งออกไปยังแฟลชต่างๆ จะกล่าวถึงเนื้อหาวิธีการส่งออกไปยังแอปพลิเคชัน ตัดต่อวิดีโอจำพวกเดียวกัน และการส่งออกไปยังแอปพลิเคชันไปยังสื่อต่างๆ และสุดท้ายค่ะ หน่วยเรียนที่ 6 คุณธรรม จริยธรรม ลิขสิทธิ์ที่ควรทราบเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอ โดยจะกล่าวถึงเนื้อหาแนวคิดพื้นฐานเกี่ยวกับคุณธรรม จริยธรรม พรบคอมพิวเตอร์ และการใส่ลายน้ำ หรือการให้เครดิตของแอปพลิเคชัน Capcut ค่ะ
ค่ะ เมื่อผู้เรียนได้ศึกษาเนื้อหาครบถ้วนในแต่ละหน่วยเรียนแล้ว ผู้เรียนจะต้องทำแบบทดสอบหลังเรียน เพื่อประมวลผลการเรียนรู้ให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ
หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่ารายวิชาการตัดต่อวิดีโอโดยใช้แอปพลิเคชัน Capcut เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียนทุกท่านทั้งในด้านการเรียนการทำงานไม่มากก็น้อยนะคะ ไว้เจอกันในบทเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ